โอเค ฉันหา ครูฝึกคาราเต้ให้นายแล้วนะ อาร์ม อ๋อโอเคขอบคุณมากเลยเพื่อน ไหน คนฝึกคาราเต้ฉันน่ะ ไหน โอ้นี่คุณอาร์มฝึกคาราเต้แล้วนะครับ นั่นสินะครับ เออฉันรู้มาตั้งนานแล้วนะ เอ้ยบ้าคนฝึกคาราเต้ของฉันงั้นเหรอ ฮะใช่แล้วฉันคือคนฝึกคาราเต้ของนาย โอเค โอเคงั้นฉันลองตั้งท่าด้วย อ้า จ้า เออเออ แล้วก็เนี่ย เออ เออ เฮ้ยจ้า ปัดโป้ไว้ได้ เฮ้ยเท้าหักเลยไหมล่ะ ฮะ ชี้หน่อยนะ เออเฮ้อไม่เป็นไรเลยนะ ที่นายต่อยมามันยังอ่อนหัด โอเค โอเคแล้วฉันต้องทำยังไงล่ะ เออ ฉันฝึกทีละกระบวนท่านะ โอเคกระบวนท่าที่หนึ่ง แบบนี้ เฮ้ย นี่มันกระบวนฉันมองไม่ตามไม่ทันเลยแล้วเนี่ย กระบวนท่าที่สอง กระบวนท่าที่สองจะต้องทำแบบนี้ จ๋า นี่คือกระบวนท่าคาราเต้ขั้นสูง เฮ้ย ฉันเท้าขาดเลย ขอโทษที พอดีฉันเตะแรงไปหน่อยแต่นะแต่ฉันได้ยินข่าวว่ามันได้รักษาได้ โอเค ฉันกลับมาเป็นปกติแล้วโอเคขอเหยียบหัวหน่อยนะ โอเค มาเลย เฮ้อ เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ปกติเขาคนเป็นคนเก่งมากๆเลยนะครับ ก็นั่นนะสิครับ ย่า กระบวนท่าคาราเต้เข้าสู่อีกอันหนึ่ง บ้า เอาเสื้อผ้าฉันขาดหมดแล้วนี่นะ นายไปใส่เสื้อผ้ากันเถอะ ฉันไม่อยากมองนายในสภาพนี้นะ ก็ได้ โอเคในสภาพนี้กันนะนายก็ดูมีกล้ามหน่อย เฮ้อ จ้า นายไม่มีเสื้อผ้าอีกแล้วนี่นะ ไอ้ฉี บ้า นอนเลยจ้ามัน แรงของคนนี้เขามากกว่าอาร์มอีกนะครับ เขาแรงเยอะมากเลย ยังอ่อนหัดนะ เฮ้อ นี่มันชิปในสมองของฉันนี่ <coughs> นี่นายติดตั้งชิปในสมองเลย ใช่ แล้วทำไมล่ะ ฉันเอาติดกลับคืน เอาคืนก่อน โอเค มา ฮึ รับไว้แล้วก็เตะไปข้างนอก นี่คือกระบวนท่า คาราเต้ กระบวน นี่ คาราเต้ ได้เป็นไรไหม อ๋อฉันไม่เป็นไรนะ แต่ไปถามไอ้เปิ้ลก่อนได้ไหม ผมคอหักเลย เอ๊ะ ให้ฉันฝึกได้ยัง โอ้ ได้เลย โอเค กระบวนท่าที่สอง นี่เราจะต้อง ที่ใช้ก็ทำกระบวนท่าที่หนึ่งได้ต้องทำแบบนี้ ยกขาขึ้นมา แบบนี้ ขาขึ้น แล้วก็ไปข้างหน้าแบบนี้ โอเค เอาไปข้างหน้า แล้วก็ เอา จ้า จะได้ท่านี้ เลย อ๋อได้โอเค ลองทำบ้างสิ โอเค โอ้ แล้วก็เนี่ย เขา แรงเยอะมากเลยนี่นะจริงนะ สงสัยฉันต้องพิจารณาใหม่แล้วนะ ท่าที่สอง ท่าที่สองคืออะไรกันเหรอ หายไปไหนนะ ท่านี้ต้องใช้ความเร็วอย่างมากนี่แหละ นายไหวไหมนะ ไหวอยู่แล้วฉันใช้ความเร็วระดับนี้อยู่แล้ว งั้นก็จัดมา ถ้าฉันมองทันแปลว่านายแพ้ บอกแล้ว เรายังเร็วไม่พอ โอเค โอเคต่อไปท่าต่อไป แล้วต้องฝึกความเร็วให้มากกว่านี้เพื่อทำท่าสอง ต้องเร็วให้มากกว่านี้ ฉันมองตามไม่ทันแล้วเลย นายทำได้ดีมากนะท่าสอง ท่าที่สาม เอามือจ่อท้องทำไม หายไปไหนนะ กระบวนท่าหลอกต่างหากนะ ฉันเชื่อแล้ว ไหนนายลองทำดูสิ คือ ท่านี้ต้องใช้ความเร็ว การออกท่วงท่า นายยังเร็วไม่พอ เมื่อกี้ฉันยังมองทันอยู่เลย โอเค ฉันมองไม่ทัน เดี๋ยวที่ โอเคท่าต่อไปเลย ทำอะไรนะ ท่านี้ ท่า เฮ้อ นายทำอะไรฉันเนี่ย กระทืบแบบนี้ ก็ฟาดลงมาเลย ท่านี้คือกระบวนท่าที่แรงที่สุดของฉัน และนี่ไม่ใช่ตัวจริง ออกไป โอเค ฉันสอนให้หมดแล้วนะสำหรับคาราเต้ของฉัน โอเค เดี๋ยวฉันไปละ ฉันรู้สึกเหนียวตัวมากเลย เต็มไปด้วยเลือด โอเค เดี๋ยวฉันไปละ ก่อนไปนะ นายก็ฝึกซ้อมให้ดีแล้วกันนะ โอเค ฉันไปละ ฝึกกระบวนท่าพวกนี้ ซะ แต่ฉันต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ฉันโลนจอนมานานแล้วเนี่ย